สวัสดีครับ มาปุ๋ยสามมังหน่อยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานมันจิปุ๋ยรุ่นสีผ้าทีมงานสองสาวในตำนานครับไปขายปลาก่อน
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่
พี่น้องเลาะขายปลาอยู่แถวหนองคูโขกนี่จะเข้ากันยังสิกลับไปขายอยู่บ้านเฮา
แม่น
ปฏิทายอยู่นี่
แม่นเห็นว่าปุ้ยจับปลาเก็บตก
รถขายปลาเด่นนี่พี่น้องเบิ่งนะ
แต่น้องไอเด้อพี่น้องบ่ได้สวัสดีนะหมู่ดอก
แน่
มีผู้เสียให้เอา
ดีถือให้
เออเอา
แม่น้องไอ้สวัสดีก่อน
บ่ได้บ่ได้สวัสดีเนาะ
ขอสวัสดีก็บ่ได้
เด็กไทย
สวัสดีจ้า
เด็กไทย
สวัสดีกำลุยตกรถ
ไปไปขายปลาน้ำกัน
ไปสิเก็บตกอยู่นี่ดอกพี่
เก็บตกขาเด้อบ้าปุ๋ยพุ่นพี่น้องสามกะละมังพี่น้องเพิ่นมาซื้อให้หลายแล้วเด้ไป
แม่น
ไปละเด้อบ้าปุ๋ย
ไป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 
ตกตกหวานหวานแน่เปียง
ขายมันหมดแล้วอย่าไปเที่ยวกลางทาง
โอ้ย เงยรุ่นปลา
นี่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 ปลาสลิดดินเดียวเดียวเดียวอยู่นี่
เออสลิด
แม่น
ปลาสลิดปลา
เอาว่ากินดอกเล็กหน่อย
มีแต่นี่เดียวผู้ใหญ่ปลาผู้ใหญ่นี่
กิโลเท่าใดก็
โลละหกสิบบาท
เอาจากโลนั่นล่ะ
อืม
เอาเรียกผู้ใหญ่
ออกมาอย่าคิดออกมา มายายสายมา
เอาปลาสลิดต่างแห่งแน่นี่
โอ้
ปลาสลิด
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่ามาแต่สักกันนี่อันน้องกูโค
ไปสาน้องโขกยายสาย
สา ผู้ใหญ่เรียน
เอาปลาอย่างไอ้ทุน
สร้างปลานิดมือน่ะ
สลิดกันละป้นได้
โลหนึ่งขีดเจ็ดสิบบาท
สามโมงเช้า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
สาเรา
สามาเลยเนี่ย
นั่นปลาอย่างนั้น
ปลาสลิดปลาสลิดปลานิ่น
ปลาเข็งปลาอ้าวก็มี
ปลาเข็งบ่มีแม่ไงมีแต่ปลาสลิดนี่มีแต่ปลาสลิดมื้อนี้ปลาสลิดปลาคอ
ปลาคอปลาคอโลเท่าไหร่
ปลาคอโล
โมน้อยกับโลละร้อยมันก็บ่น้อยปานใดมันก็
อืม
อืม
เอาหมูตึง
มีแต่ปลาสลิด
เอาใหญ่นะ
ๆบ่บ่มักตัวใหญ่ดอกมันกินมาเหมือนเอาหมูตึงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมูตึงเนี่ย
เออ
โลเท่าไหร่โลละร้อยไปไหน
เออโลละร้อยก็ให้
โอ้ปลาคอใหญ่เขาว่ากินบ่เบิด
ปลาคอใหญ่มันถิ่มหลายวะ
มายายน้อมมา
เออ
เอาปลาจ้ะ
โอ้ยมามาโค้งกันเนี่ยนะโอ้ปลาสลิด
ปลาสลิดปลาสลิดโลหกสิบบาทยายน้อม
ปลายุบปลาหยังก็บ่มี
ปลาดุกหมดแม่นี่ปลาดุกหมด
เอาเอาปลาสลิดไปจะเครื่องโลเนี่ย
ปลาสลิด
เอาปลา
หมูเท่าๆอะลาน
ไปตากเราไปกับแม่ปลาเข็งปลาปลาสลิดไปตาก
แต่ปลาสลิดปลาอันก็
ว่าตากเดี๋ยวนี้แหละ
ตากแห้งไว้ถ้าทอดแน่นอน
เอานี่ตัวเท่าๆ
แม่เอาลง มา
ไม่ใช่เล่าปลาคอติ
ปิ้งปลาเค็ง
เออเนี่ยปลาคอตัวเท่า
เอาหอนเดียวแล้วไป
เศร้าหาย
นี่ใบเจ็ด
เศร้าหยัง
ปอ
ถ้าปลา
อยู่ใส่
ข้าวในถังกันน่ะลุงรุ่น
อยู่ใน
นี่นี่เนี่ย
เนี่ย
นี่บ่มันมีแต่ปลาสลิด
ปลาสลิดจะตรง
โลนึง
โอ้ปลาคอบ่มีเลย
เอาตักปลาสลิดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาสลิด
เนี่ยเราเสียปลาคอเฟิงโล
ตัวงามๆสวยๆเจ้าบาทเราเขาไม่ให้แดงนี่
ของคนนี้แดงร้อยหนึ่งพอดีจ้ะ
โอ้ร้อยหนึ่งพอดี
ร้อยหนึ่งพอดี
ร้อยหนึ่งพอดีบ่ต้องทอน
บ่ต้องทอน
เอาขอบคุณขอบคุณเสียไง ใจสปอร์ตตัวคน
คุณหลายๆคุณไม่ใช่แล้วห่อนแดดแล้วยืนถ่ายญี่ปุ่น <laughs> ยืนถ่ายญี่ปุ่น
เสียไม่เสีย เจ็บ
เนี่ย
ไปล่ะ
แถมเดี๋ยวแถมอีกที่ว่าที่
ไปยัง
เอาเอาไปแล้วไงอันนี้ไง
ยายแล้วห่อนแดด เอาเงินมาทอนเด้อบัดนี้ไอ้เจ็ด เอาเงินมาทอนมั้ย
ยางก็เกือบกูก็ใส่ได้ย่ายก็ได้
ห่อนแดดบ่ เอ้ย
นี่ปลาสลิดโลละหกสิบบาท
ปลาสลิด
ปลาคอใหญ่ก็มีตั้งคุณ
ปลาขน้อยบ่มีปลาดุกบ่มี
ปลาดุกมี
ปลาดุกบ่มี
มีสองตัวก็เลยให้เจ้าของหนองเพิ่น
มีแต่ปลาสลิดปลานิ่น
นี่ก็เป็นปลาคอ
ยายบ่มักปลาสลิดจะหน้าก็มีนี่
เตี้ย
ยายมักปลาหยังกัน แต่ปลาคอกับปลานิ่น
บ่
มาหวาน
ขึ้นจากสามาเลยได้ไงงวน
เออ
เนี่ย
เอา
ปลานี่เพิ่นจองไว้เจ้าของเพิ่นเนี่ย
ปลาอีหยังล่ะนั่น
ปลานี่ใหญ่
ปลานิ่น
เจ้าของเพิ่นยืนชื่อเลยอยู่นี่
ปล่อยสิ
แม่น
ตัวเดียว
คุณขายเบิดแล้วเด้
หมดแล้ว
พี่น้องอยู่ได้ก็โอ้ยเอาขายไปสนุก
นั่น
ของเพิ่นนั่นของทองล้วน
ปลาทองนี่ล่ะอันสาเจ้าของติเนี่ย
บ่เนี่ยไปซื้อซื้อเพิ่นสารพัฒนาผู้โคก
ปลาอีหยังล่ะ
นี่ปลาสลิดโลละหกสิบบาท
ปลาสลิดยังหวาน
นี่ปลาคอใหญ่
แห้งไว้ปลาทอด
ใต้น้ำ
ม่วนอยู่ในหันก็มีแต่ปลาสลิด
สลิดกับปลาคอ
กับปลาคอยังหวาน
ปลาคอเท่าๆนั่นสิลูก
ตัวเท่าก็มีตัวใหญ่ก็มี
ต้นราคาพอฟังพอกินนี่แหม่
เอาเอาถึงราคาฟังกันรถ
กิโลละร้อยนี่เหรอ
โลละร้อยนี่ก็ได้ตัว
ว่าไงขายไงได้ไทยเดียวกัน
แม่น
ปลาประจำนั่น
โอ้ยยามใดแม่ใหญ่สิบ่กินน้ำเดี๋ยวนี้
อันละ
นั่น
มายามใดแล้วก็เอา
แม่นขายเหล้ารถร้อยหนึ่งขายรถว่าไงขายไงตัว
อันนี้มันอันคิ้วแหน่บ่ลูก
บ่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 มีเนี่ย
อันนี้แม่สลิดนี่แม่
ยังหวานเพิ่นไปทอดแล้วเพิ่นกลับมาซื้อใหม่บางหั่นน่ะ
บ้าน
เพิ่นมาเอาไปทอด
ให้มาเอาไปหลายโล
อีหยังล่ะลูก ไก่ไปขาไก่โอ้ ตื่นบ่ล่ะเศร้าแม่อ้าย
ตื่นยังหวานเขาก็ขึ้นมาได้นี่
โอ้ยก็จังซี่คือกันเบิดเห็นบ่
เอเออ
อืม
นั่นล่ะ
อืม
เอาบ่โอ้หกสิบนี่ไปปิ้งเกียเกียเข้มเข้มปิ้ง
เออ
อืม
อันอันให้ถามแน่มีบักมี่บักหยังมันพ่อสิได้สุดบ่
โอ้
บ่เหลือว่าซั่น
สิได้หาบักหมี่มาให้ขายพร้อมติ
แม่ใหญ่ละอยากแหมป่นปลาขึ้นซุป
ยัง พี่น้องเอ้ยสิไปหาบักหมี่ไสน้อมาให้ยายหวนบัดนี้
<laughs> แม่ใหญ่หวนอยากบักมี่ ซุปบักมี่ล่ะเอ้ย
ขายปลาสิได้หาบักหมี่มาขายพร้อมเด้อพี่น้องบัดรุ่นนี้
ผู้ใด ผู้ใดมีมีออกมานี่เด้อว่าติ
เออมีผู้เฒ่าอยากจังซี่ล่ะ
ไปมีบักหมี่เจ้า โอ้สุกใส่บักหมี่
เออ
ไปเกือบสองโลติดกัน
โลโลครึ่ง เดี๋ยวเบิ่ง
อ๋อ
เอาตัวเดียวซะเบิ่งกันน่ะค่ะลูก
อ๋อ
เบิ่งตัวเดียวซะก่อนกันมัน
อ๋อ
มันสองอย่าง
นี่โล
ปลาสลิดเอาโลหนึ่ง
โลหกเนาะ โลเจ็ด
สิยายหวน
อันนี้โลเจ็ดเอาออกจังหน่อยกันตัว
เฮ็ดไปทั่วทิพย์
ขอบคุณครับขอบคุณเอา
เอาขอบคุณหลายๆเด้อยายหวน
ไปการบัญชี
มายามใดเราก็อุดหนุนลูกหลานยามนั้นประจำลูกค้าประจำ
ไป
บ่ตาละ
พี่น้องปะไปต่อบัดนี้
ผู้ใด
เจ็ดลงเนี่ย
มาอย่าแต๋วมาปลาสลิดเด้มันนี่มีแต่ตัวงามๆปลาสลิดปลา
โอ้มีแต่ปลาสลิด
ปลาคอกับมีนี่
คอก็มีปลาคอปลาสลิด
นะ
ปลาสลิดโลหกสิบบาทตัวใหญ่ๆงาม
เอาปลาคอ
เนาะ
ๆปลาคอก็มี
ตัวใหญ่
แม่น
มันใหญ่โลละร้อย
แม่น
เอาเลย
เอาเลยนี่ตามข่อยขายถือ
เอาเอาติ
ตามข่อยขายถือ
เออร้อยปลาสลิดเปล่าติแต๋วหกสิบบาทนั่น
เอาสองตัวเลยเนาะ เอาไว้โลด
อืมเอามุ้ยซ้ำกันแม่ค้าก็อยากขาย
นี่หยัง คือบ่ดีแท้
แม่ค้าอยากขายให้
พี่น้องอืม
นั่นเดียวตัวนั้นเป็นตัวใหญ่ๆนั่นตัวเดียวนี่ร้อยห้าสิบ
ขายให้ปลาสลิดไว้ทาน
เอาแม่ขึ้นตายขึ้นรุ่นนั่น
ตัวนั้นตายแล้ว
ตายมึงหันนี่ละมันถือเดียด
ปลาสลิดก็
โลเพิง
แซ่บเด้อแต๋วไว้ย่าง
ตัวใหญ่ๆเป็นยา
ไว้ตากแดดเฮ็ดแดดเดียวใช่ทอดให้หลาน
มึงน่ะเบิ่งเสียวเบิ่งสิสั่งให้เบิ่งก็ดิต้น
ปลาคอใหญ่
โลหกขีดเด้นี่เอาน้ำลอยธรรมดามันร้อยห้าสิบเนาะ
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดดาว
เออยายยงมายายยงมาเอาปลา
หอยยง ก็ค่อยใหญ่
เอาตัวเดียวกันน่ะเอาตัวเดียว
ไปหนองไหนมาเนี่ย
น้องคู่โคกน้องคู่โคก
น้องกุ๊กโคก
ท่านประธานเอาตัวไหนตัวใหญ่ๆเนาะท่านประธานนั่น
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาตัวใหญ่นี่ละอืมร้อยสามสิบต้นที่ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ยทอนพันหนึ่งมาแล้วใบร้อยให้
อ่าทอนสามร้อยเจ็ด
ที่สามร้อยเจ็ดสิบที่โอแมน
ใบหาร้อยให้
ทอนสามร้อยเจ็ดสิบ
ตอนไหนถือเด้อขาดทุนในห้อง
เห็นว่าก่อยกัน
อืม
ปองแน่อยู่ดอกอืม
ตีฟังตี
ขอบคุณหลายๆจ้า
ไปบัดนี้เฮาไปต่อขอบคุณหลายๆจ้ะ
หาปองกับปองนี่หาบ่ปองกับบ่ปองนี่ติ
เอาบ่ปองมันถือเด้อ
เออเมียนอยู่ให้เจมืดตึบเด้
เออ
ทางแหงไว้ปะนางห่อ
มายายแบก
เป็นแต่สั่งพะนะพะนะ
เขาเนี่ย
ฮะ
เออมาซื้อปลา
มาเบิ่ง ปลาจ้าปลานี่มีแต่ปลาสลิด
ปลาสลิดแล้วไปยา
มีแต่ปลาสลิดปลาคอ
ปลาคอกับมีนี่
บ่คออันอันลูกค้าจังไรโลนึงอ่ะ
โลละร้อยจ้ะ
ร้อยจ้าร้อย
เอาไปขึ้นมากันน่ะ ตัวนี้คือตัวใหญ่เสียมัน
ตัวนี้ธรรมดามัน
ตัวนั้นตายแน่
เอาตัวใหญ่ๆเพิ่งเสียมาสิสั่งเบิ่ง
ก็จะ กินกินตัวมันแซ่บตัวกินตัว
เออ
อืมตัวนี้น้อย
เป็นแต่สั่ง
เออ
มันซ่อน
แล้วลดให้พร้อมเด้
โลหกขีด
โอเคกันรถให้เจ้าน้อยก็แล้วตัว
คันธรรมดามันนี่ร้อยหกสิบเนาะ
แม่น
เออ
อืม
ลดพิเศษให้เอาร้อยสี่สิบ
เออ
เอานี่ตัวใหญ่สุดแล้ว
ลดให้ เอาไงเทอร์โบนี่ละ
เอาตัวนี้เราจังแซ่บ
ใส่ถุงนี่เหรอเว้ยเห็นว่าลดให้ก็จะมาใส่บาททอนสิบบาท
ทอนสิบบาทพะนะเอามา
พ่อไว้ก็อยู่อ๋อนี่บ่ได้ทอดดอกครับเดี๋ยวเอาเงิน
เอา
อ๋อ
ได้ทอนแล้ว
เจ้
เอา
บ่ได้ทอนแล้ว
เงินเราหลายโอ้เดี๋ยวกระเป๋าเดียว
เอา
ไปก็ไปเจออัน
ขอบคุณหลายๆจ้าเนี่ยแบก
สามอันน้องกู้โคกนะไปเลยเสีย
ป้าป้าบัดนี้
ดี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 
มาเฮ็ดตุนมา
นี่นี่ปลาสลิด
โอ้น่ะปลาสลิด
โลละหกสิบบาท
หกสิบบาทจ้ะหกสิบบาท
สิบบาทโลละ
สาวผู้ใดก่อนทัน
สา
สาน้องกุโคก
น้องกู้โคก
เรียน
คือพ่อหาสิบใช่พอ
โอ้ยจะว่าหาสิบ
หาสิบเอาสองโลนี่พอไหม
เฮ้ย
คนเอาหาโลกคนนี้ยายตุนหกสิบบาทก็ได้
พิเศษสุดเลย
พิเศษสุดเด้นี่หกสิบบาท
แถมคือเก่าเอาสั่งให้เราเลยสองโลหาเจ้า
โอ้ยพี่น้องละหมัน
ม่วน
ละหมัน
กินปลาเน่าไงว่าไม่ได้แหลมแหลมไม่ว่า
ละหมัน
เอาเงินค่ากันไปเอาเงินค่าเย็นเอาเบียร์ไปแลกเอาเนี่ยวิ่งมาเลย
มันบ่มีผู้อยู่
โอ้ยเพิ่นก็ได้คักได้เนี่ยเนาะเพิ่นส่งมัน
เพิ่นสูงหมันพี่น้อง
โลสองขีด
คุณ
แถมไป
มูลูกขายายจนว่าแหลมซ้ำใด
เพิ่นสูง
เอาเงินค่าเย็นต้องเอาเบียร์ไปแลกเอา
เจ้าของสาเทียน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่น้อง
ตุน
ขอบคุณหลายๆให้โชคมันงวดหน้าได้เป็นแสนได้แก่
อย่าว่าเป็นแสนแต่เอาเป็นล้าน
เออสาธุให้เป็นล้านเด้อ
หกล้านนี่ก็พอแล้ว
เอาให้โชคมัน
มา ยายล่ำมาปลา ยายลี่มาปลายายลี่ฮะปลาปลาสลิดปลาสลิดปลาคอมาเบิ่งก่อนแน่ปลาสลิดไม่ได้ตัวงาม
เอาสิมาหอยยาแล้วสักวันจังมาเอาไปซื้อยา
เอาไปๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยคนมีงานทำอืมปลาดุกปลาดุกหมดแล้วจ้ะปลาดุกหมดแล้ว
ปลาดุกยังไม่ได้ควายเกต
ฮะ
ปลาดุกยังไม่ได้ควายเกตปลาดุกด้วย
ปลาดุกหมดแล้ว
ก็เลี้ยงกันโตสิ
เพิ่นถามว่าปลาสลิดตัวงามส่ำใดแม่น้องไอ้ว่างามส่ำผู้ขายล่ะพี่น้องนั่งเทอเลออยู่พุ่นไปไปเบิ่งแต่ตัวงามคือผู้ขายล่ะไป
ผู้ซื้อนี่ก็งามคือกัน
ผู้ซื้อก็งามคือกันล่ะผู้ขายก็งามพุ่น
คุณลุนคินลินนี่
ไปเบิ่งไปเบิ่งเออ
อันปลาตองตัวนั้นปลาตองโลจะ
เอาพี่น้องเราได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งไปแล้ว มามามาเอาปลาร้อยห้าร้อยยังไอ้จิตลดให้เล่าแล้ว
ร้อยห้าสิบเพราะว่ามันนั่น
เอาปลา
มีแต่ปลาเนี่ย
ขีด
ปลาสลิดปลาคอยังไม่จิต
ปลาคอยั่ง
อืมอันปลาคอก็มี
ปลา
ร้อย
ตัวใหญ่คือตัวใหญ่
โอ้
เอามา
ร้อยแล้วเอาแล้ว
ฮะ
เอาบ่
เป็นจักบาท
มันน่ะ
ส่วนตัวบักใหญ่
แปดขีดเอาเจ็ดสิบ
เออ
มันน่ะแปดขีดอันนั้นเจ็ดสิบบาทเอา
บาทตัวบักใหญ่
เจ็ดสิบ
เออเก็บสิบเด้อ
เออ
เดี๋ยวคนเดี๋ยวสิพาไปให้
เออ
หาตัวละจักขีดก่อนแล้วบอก มาทอนเอาน้ำลายในเจ็ดเนี่ยมาทอนเอา
กูให้เราเอาเมียไว้
ไปไปแล้วเด้อบัดนี้ขอบคุณหลายๆจ้ะเอาโชเฟอร์เฮาไปใส่ล่ะมาเด้อโชเฟอร์เฮาย้ายย้าย
เป็นโรคเป็นไข้มากแบบว่าเนาะเป็นรักษาเขาเดียวมันก็หายดอกเด็กจับ
ไปเอาปลามือมาหอด
น้ำกันตัว
ส่งแนวกินถึงเวลาส่งเสบียง
สวยเว้ยข้ามือพร้อมแป้งนั่น
โอ้ยห้อยยาตั้งค่าแป้งเตะ
โอ้ยเดินแล้วมันจังหอมไปเลยจังมัน
พี่น้อง
ใส่ถุงมือมาถนัด
มาแต่ยุมาแต่กรุงเทพ
แมนแมนแมน
เราเคยห้อยแล้วต้องทาแป้งพร้อม
ไปแล้วมามามาเอาปลาสองโลสามโลไป
ปลาอย่างไรเนี่ยเจ็ด
นี่ได้เก้าขีด
เก้าขีดก็เก้าสิบบาท
สิบบาท
แถม
เอามาเต็มรถพ่อกระเทือนเอา
เอาใส่มาเต็มร้อย
ปลา ตองอย่างน้ำเปลืองใหญ่ไปป่นไหมหอมดีๆอย่างตัว
เออ
หมูแท้
เอาใจเล่ามันเป็นร้อย
เอาปลาอย่างใส่ให้มันเป็นร้อยยายเจ็ด
ปลาตอง เห็นเป็นร้อย
ร้อยหนึ่งบ่ต้องสั่งเพิ่นนะพี่น้องอยากได้เอาขึ้นแถมพร้อม
มีหน่อยมีอะไรก็กินไปน้ำกันนี่ละอาศัยน้ำไม่ง่ายนี่ละวะ
อาศัยผู้ซื้อน้ำดู
อ๋อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณหลาย
ไป
ไปมือใดล่ะสิพากันไปมือใด
ไปไปค้นของมาอยู่บ้านแล้วครับผม
ๆดี
โอ้
ดีแล้วดีแล้ว
ไปหาสาปูสาปลากินกับปลา
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ครับผม
มาเลี้ยงปลาขายให้นี่ละ
เออมามามา
เดี๋ยวอัน
อยู่บ้านเฮา
รับไปขาย
สาขุดได้ละสาโอ้ย
ขอบคุณหลายๆปลาเฮาบัดนี้ต่อพี่น้องขายปลามาแล้ว
ขายปลาตั้งแต่สาขึ้นมาพุ่นล่ะที่สามพันแปดสิบบาทจ้ะ
ปลา
แปดสิบบาท
เอาเต็ม
ปลาเหลือปลาสลิดเหลือหลายเติบ
เนาะ โอ้ปลาเหลือหลายเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
พี่พี่ท่านนี่
ไว้นะ
เขาสิตากแดดเดียว
เฮ็ดแดดเดียว
พุ่นน่ะมีแต่ตัวงาม
ตากแดดเดียวไว้
แต่นี่เหลือปลาคออยู่ที่หาตัวอยู่
พอก็ยัง
ก็ถือว่าได้หลาย
ซอยกัน
ว่าใจกันละมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกคือพี่น้อง
ขอบคุณด้วยแฟนคลับสมองสมองนะครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่นี่วันนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ดีจ้า
เมดอันเมดแห้งพี่น้องเมื่อยแอแหละ
โอ้ก็สิได้คั่วปลาต่อละเฮาเนาะ
แม่นแต่ว่าสิขอล้าง